ส่วนเรื่องนี้ค่ะตามกันต่อสำหรับวีรกรรมของนายก๊อตนะคะเล่าไปแล้วเมื่อวานนี้นายก๊อตที่ไปเสนอขายไส้กรอกให้กับเพื่อนแล้วพอเพื่อนไม่ซื้อปุ๊บก็เลยไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยนะคะปรากฏว่า เขาก่อเหตุแบบนี้ประจำนะ
นี่เนี่ยไปต่อยเหมือนกับเพื่อนบ้านแล้วเปิดเป็นร้านขายของชำอ่ะต่อยจนเขากรามหักเลยอ่ะเมื่อวานนี้เล่าข่าวนี้ไปอ่ะ
เนี่ย ค่ะนายก๊อตนี่นะคะเขามีพฤติกรรมก็คือชอบแบบว่าเอาของไปเสนอขายเพื่อนน่ะนะไม่ใช่แค่ไส้กรอกนะก่อนหน้านี้ก็มีนู่นนี่นั่นเอาไปขายเขาพอเพื่อนไม่ซื้อก็ไปทำร้ายเขาแบบนี้นะคะ กรณีของนายก๊อตที่ผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่าก๊อตเนี่ยเป็นขาโจ๋ประจำหมู่บ้านนะคะแล้วก็ไปก่อเหตุตื๊อให้นายบีอายุ 41 ปีซื้อไส้กรอกแล้วก็ถูกปฏิเสธแล้วก็ไล่ออกไปไม่พอใจก็ไปทำร้ายนายบีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดช่วงเที่ยงคืนกว่าของวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาและอย่างที่บอกมันไม่ใช่ครั้งแรกค่ะนับเป็นครั้งที่ 4 แล้วที่นายบีถูกนายก๊อตทำร้าย ย้อนไป 3 เดือนก่อนก่อเหตุมาแล้วถึง 3 ครั้งมีการแจ้งความดำเนินคดีไว้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณตาของนายก๊อตเดี๋ยวไปดู คุณตาของนายก๊อตนะคะเผยสาเหตุที่หลานเนี่ยเป็นแบบนี้เพราะว่าหลานเนี่ยตกเป็นทาสยาเสพติดค่ะ จากเดิมนี่นายก๊อตเคยเป็นนักกีฬาดีเด่นระดับจังหวัดเลยนะคะ ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเคยเข้าไปห้ามนายก๊อตและเรื่องของการที่ว่าไปทำร้ายชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะนายก๊อตอ่ะเคยข่มขู่ผู้ใหญ่บ้านโดยการเอาปืนจ่อจะยิงด้วยตอนนั้นพ่อผู้ใหญ่เองก็ไม่รู้ว่าปืนจริงปืนปลอมแต่ยอมรับว่ากลัวละค่ะแล้วก็บอกว่าเกินกำลังที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะเข้าไปดูแลความปลอดภัยเพราะว่านายก๊อตเนี่ยพกพาอาวุธปืนด้วยนะคะและอย่างที่บอกไปเพื่อนบ้านอ่ะบอกว่านายก๊อตชอบเอาของมาขาย
แล้วพอไม่ซื้อก็โดนทำร้ายไปคุกคามไประรานคนอื่นเขาเนี่ยนะครับแล้วเกิดใครเหมือนไม่ทำตามใจเขานะเขาจะข่มขู่ด้วยอ่ะแล้วไม่ใช่แค่ขู่อย่างเดียวอ่ะลงมือทำร้ายร่างกายอีกต่างหากคือชาวบ้านแถวนั้นเขาหวาดกลัวมากเลยนะไม่ได้อยากเข้าใกล้นายก๊อตเลยคือเห็นนายก๊อตเดินมานะเดินดุมๆมาหนีไม่อยากอยู่ใกล้
ค่ะ คือก่อนที่เขาจะขู่เขาตื้อก่อนนะ ตื้อก่อนขอเศษเงินหน่อยได้ไหมล่ะพอทำบ่อยๆเข้าอ่ะใครก็จะให้อ่ะ
ผู้สูงอายุหลายๆคนเนี่ยโดนแบบนี้นะครับตอนนี้ชาวบ้านบอกอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกุมดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วเถอะไม่อย่างนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยต้องอยู่อย่างหวาดผวาครับ
ค่ะ ค่ะคราวนี้ไปคุยกับเมียของนายบีผู้บาดเจ็บอะค่ะก็บอกว่าความคืบหน้าของคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนแจ้งขั้นตอนบอกต้องออกหมายเรียกก่อน2 ครั้งหากไม่มาถึงจะออกหมายจับได้ ก็เลยทำให้ครอบครัวของนายบีอะค่ะหวาดระแวงไปหมดแล้วไม่ใช่อะไรกลัวว่านายก๊อตเนี่ยจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกอย่างที่บอกนะคะที่บ้านเนี่ยมีพ่อแม่ที่แก่แล้วลูกก็ยังตัวน้อยเนี่ย6 ขวบเท่านั้นเองก็เลยกลัวนะคะ
มีหลายคนมากเลยแต่ไม่มีใครมีเอาเรื่องเขาส่วนมากทุกคนจะกลัวเขาขโมยบ้างแหละต่อยคนบ้างแหละไม่ชอบใครก็ไปต่อยเขาในบ้านก็ได้แค่ บอกกล่าวกับพ่อแม่เขาแต่เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมพ่อแม่เขาคือพูดกับเรานะ ครั้งล่าสุดเลยพ่อแม่เขาพูดแค่ว่า จะเอาเรื่องมันนะไม่โกรธ เอามันเข้าคุกให้หน่อย ก็อยากให้เอาเรื่องถึงที่สุดอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งถ้าวันนั้นลูกไม่อยู่ด้วย สามีอาจจะตายได้ เพราะว่าครั้งแรกก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่กลัว แจ้งความแล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนผ่านไปเวลาผ่านไปเฉย
มันทำความผิดซ้ำซากอะครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อแม่ของนายก็อตผู้ก่อเหตุด้วยนะ คือบางทีเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะลูกชายมีพฤติกรรมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าทำผิดซ้ำซ้ำซ้ำแบบนี้มันต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดเหมือนกันนะ
อืม
ไม่งั้นชาวบ้านก็ อยู่ไม่เป็นสุขอะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ